โยวันนี้พวกเรานะคะอยู่ในเกม พอดีว่าอัดเสียงตอนเช้ามันก็จะวุ่นวายอย่างเงี้ยเนาะ โยวันนี้พวกเราอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า
Exit eight.
เพื่อความมั่นใจเราจะวนไปสองรอบ เอ่อขออนุญาตปิดหน้าต่างแป๊บนึงนะคะ คือคือคือเสียงเสียงมันแบบ ดังอีหลีเลยว่างั้นเดี๋ยวขออนุญาตปิดหน้าต่างแป๊บนึงนะ มา ก็คือเกมนี้นะคะเป็นเกมที่เป็นของเบต้าหรือเอาไงว่าผู้พัฒนาเกมแบบต้นฉบับ ที่เขาเอาลงมาใน Roblox เกมนี้เลย โอเค เรามาแบบ one player หรือกันนะคะ โอ้ โอ้ เขาบอกว่าเกมนี้อันนี้คือแบบว่า โอ้คุณลุงถือกระเป๋า อ๋อ อันนี้คือเกมต้นฉบับเลยนะทุกคน แต่ว่าเขาย้ายออกมาใน Roblox นั่นเอง เออ แกถึงความพัฒนาของเขานะคะ บอกเลยว่าอีลีเดสกา อ่าเรียนคือถ้ามันไม่มีอะไรแบบผิดปกติแล้วก็แบบ ไปต่อใช่ไหม เออเนี่ยมีกล้องมีกล้อง อุ้ย อันนี้ปกติเปล่า เฮ้ยเริ่มมาก็เป็นเลยเหรอ ฮะ เริ่มมาก็เป็นเลยเหรออ่าไม่มีอะไรเห็นไหม ป้าย เหมือนเดิม ป้ายเหมือนเดิมนะป้ายเหมือนเดิม อันนี้คือมันมีอยู่เหมือนเดิมอะโอเค แต่รู้สึกว่าเหมือนเหมือนมีบางอย่างแปลกๆแงะ เอาจริง ฉันคิดไปเองว่าวะโอเคหนึ่งแล้วนะหนึ่งแล้ว เราต้องรู้นะว่า บางสิ่งบางอย่างในเนี้ย มันมีอะไรผิดแปลกแล้วเปล่า เช่นลุงโดยเฉพาะเนี่ยถือกระเป๋าเนี่ยเดินไปเดินมาแต่ ไม่ใช่เดินเดินอยู่ลุงเข้าชาร์จนะลุงเข้าชาร์จนี่หนูลองนะเฮ้ยสองแล้วเหรอ อ่าสองแล้วสองแล้ว ลุงถือกระเป๋าเหมือนเดิม อ่ายังไม่มีอะไรผิดแปลกนะไม่มีอะไรผิดแปลก โอ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย ชัวร์ชัวร์ป้าบชัวร์ป้าบไม่เสี่ยงขอไม่เสี่ยงอ่าเรามาอีกรอบนะ รู้ว่าเสี่ยงแต่ยังจะขอลอง no smoke เหมือนเดิมห้ามสูบบุหรี่ แล้วก็ ป้ายเหมือนเดิมลุงมีอะไรเหมือนเดิมเปล่า ลุงก็เหมือนเดิมนะเฮ้ยเดี๋ยว มันมีไม่เหมือนเดิม ทุกคนประตูนี้สามมันหายไป เออว่ะ ทุกคนเป็น ประตูหาย นี่ไงเห็นไหมมีอะไรผิดแปลกกว่าเดิมมาวะ ก็เหมือนเดิมนะ อะไรอ่ะผิดเหรอ เมื่อกี้ผิดเหรอ เฮ้ยเราเราเราลืมดูอะไรอ่ะอ๋อเราลืมดูตู้ที่มีภาษาป่ะเฮ้ยอย่าบอกนะว่า แต่ละประตูเนี่ยมันมีภาษาของมันแล้วเราลืมดูใช่ไหม ไฟแดง งี้งี้แล้วก็ เอาใหม่เลยเริ่มใหม่เลยโห เกมนานแน่นอนดูทรง อ่า อ๋อจริงนะเขาบอกว่าหลักจิตวิทยาเวลาเราเดินไปเรื่อยๆแบบ ไปเรื่อยๆเลยนะ มันทำให้เราแบบ ประสาทหลอนได้ เขาเรียกว่าหลักการ เขาเรียกว่าหลอนดิ โอเคสองละสองละ มัน ก็เหมือนเดิมเอ้ยเดี๋ยวนะ edit อ่ะฮะ no smoke เหมือนเดิม อะไรมันไม่เหมือนเดิมอ่ะ โอเครู้แล้วอะไรไม่เหมือนเดิมรู้แล้ว รู้แล้วรู้แล้ว โหไม่เหมือนเดิมโอเค ผมรู้แล้วว่าอะไรไม่เหมือนเดิมกลับเลยอ่าถูกถูกถูก สี่แล้วทุกคนสี่แล้ว no smoking edit ป้ายเหมือนเดิมนะคะ ไม่กล้าเดินเลยอ่ะ เริ่มหลอนแล้วหมายถึงแบบว่าเราอะคิดเองเออเราอะคิดเองเดี๋ยวนะ มันเหมือนเดิมใช่ไหม กล้อง เหมือนเดิมปะวะ เหมือนเดิมเห็นไหมโอ้โห คิดเองคิดเองเฮ้ยเราตอบอะไรผิดอะ อ๋อถ้าเราพ้นจากตรงนี้แล้วก็เท่ากับว่าเริ่มใหม่ โอ้โห โอ้โห ผิดปกติอย่างชัดเจนกับป้ายนะ ดีนะว่าลุงเป็นมิตรอะ ลุงไม่ใช่มิจฉาชีพก็ดีแค่ไหนละ สอนจีนเอ้ยญี่ปุ่นจีนญี่ปุ่นวะ ถือว่าลุงถือกระเป๋านี้น่ารักไอ้นั่นนะ อีดิทกับ อ๋อ นะไม่มีอะไรปกติเอ้ยปกติปกติเออเนี่ยปกติเรา เออ ลุงเดิน ติดขัดหรือเปล่าวะ ทำไมรู้สึกเหมือนมีอะไรผิดแปลกวะ เห็นไหม เราไม่ได้คิดเองเว้ยทุกคนมันมันในนี่ลุงแกโดนติดขัดจริงด้วยเอาละเริ่มยากแล้ว มาเรื่องละเอาไงดีวะ อืมชาตินี้จะเล่นจบไหมนี่ อืม ป้าย อืมสุนัข อืม อือหือ ช่องแอร์ สอง อ่าแดง หืม หืม ได้ไงอ่ะงง ฮะฉันพลาดอะไรไป เฮ้ย ฉันพลาดอะไรไป อะไรอ่ะ อะไร ลุงหนูพลาดอะไรไปลุง ลุง เฮ้ยเราเราพลาดอะไรไป แกรักลูกวงลูกบิด เฮ้ยเราพลาดอะไรไปวะ อะไรอ่ะ งง เราพลาดอะไรไปทุกคน เราสโมก อีดิท กล้องวงจร อ่ะ ทำฟงทำฟัน โอ้โห ชัดเจนเลยลุง Slender man ถามหา โอเค เราสังเกตการเดินของลุงนะว่าติดขัดหรือเปล่า เดี๋ยวมันจะเหมือนตอนนั้นอีกเนาะ อืม อีดิงอีดิทนะ โอเค เราสโมกโอเค อ่าไปต่อไปต่อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ปกติไม่ปกติอย่างแรงเลยลุงลุงลุงวิ่งพุ่งมาเลยทุกคนเมื่อกี้ ทุกคนเห็นไหมตรงนู้นอะ แน่จีสกินซะเนียนเลย มาต่อไป มันเริ่มละมันเริ่มจะ บันเทิง เราใจกันเลยทีเดียว เฮ้ย เฮ้ย ไม่ปกติ โหหมอฟัน การ์ตูน ดีนะหันมาเจอขวับพอดีอะทุกคนเนี่ย หกแล้วหกแล้ว เห็นไหม No smoke edit เนี่ย เห็นปะ แปดทับแปด open เห็นนะภาพการ์ตูนมันต้องอันนี้ เห็นไหมมงหมาน้อยใช่ป่ะลุง ลุงมีอะไรปกติป่าวะ สังเกตป้ายดีๆนะครับเดี๋ยวโดนเล่นนะ โอเค เฮ้ย เอาเฮ้ยทำไมอ่ะ เอาแล้วเราจะผ่านได้ได้ยังไงอ่ะ ดูอย่างรวดเร็วรวดไว เก้าโมงบ่ายสามเราต้องจำเวลาไหมเนี่ยเราต้องจำอะไรบ้างเนี่ยลุงหนูต้องจำอะไรบ้างลุงลุงลุงช่วยยืนคุยกับหนูก่อนได้ปะมันมีอะไรอ่ะ อักษรเหรอหรืออะไร <laughs> อะไรนี่ ใครมันเสนอเกมนี้มาให้ฉันกำมันมีคนเสนอเกมนี้มาให้ฉัน ฉันบอกเลยว่าฉันเหนื่อยมากเก้าโมงบ่ายสาม no smoking edit เราเราขาดอะไรอ่ะ นี่เดี๋ยวนะ มันพอดีหรือเปล่าวะ ท่อมันห่างไปเหรอทุกคน เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ยไม่ปกติไม่ปกติรู้แล้วว่าทำไม ดีนะอยู่นานดีนะอยู่นานกลับเลยโหดุ้งเลยเมื่อกี้ No smoking เหมือนเดิมนะครับ Open Edit อ่าคลินิกฟันใช่ไหม ไม่หรอกร้านค้าแหละเนาะใช่ไหมลุง เฮ้ย เฮ้ยไม่ปกติ ป้ายตามเราได้ไงมันมันเป็นป้ายอิเล็กทรอนิกส์ไงวะมันตามเราได้ไง <laughs> ปกติโอเคปกติปกติระแวงระแวง ระแวงระแวง แค่ลงมาเหมือนเดิม no smoking เหมือนเดิมนะเวลาเดิมป้ายเหมือนเดิม เอ๊ะเวลามันมีอะไรปกติปกติเนี่ยมันก็ รู้สึกเหมือนไม่ปกติอยู่นะ เนาะ ใช่ไหมล่ะ ตู้ไหนเปิดปะวะ เออคิดเองแหละ เออเนี่ยคิดเองอะเรา เล้าใจ โอเค ไม่ปกติอย่างแรงไม่ปกติอย่างแรงไม่ปกติอย่างแรง วิ่งตามสัญชาตญาณเลยเอ้ยเร้าใจ ลุง เอาดี ลุงเดินปกติปะวะ เฮ้ยได้ศูนย์แน่นอน ศูนย์อีกแล้ว แล้วฉันจะเล่นให้ผ่านยังไง มันมันยากเสียจริงเชื่อดิเล่นเงี้ยไม่จบสักที แม่ เออเว็บ ช่วงนี้รณรงค์เรื่องการงดสูบบุหรี่อยู่หรือเปล่าคะทำไมถึงป้ายมันเยอะขนาดนี้ โอ้โห ชัดแจ๋ว ไม่ปกติอย่างแรง วันปกติเราจะไม่แปะเยอะไงเออดิเห็นปะ no smoking <laughs> แล้วก็มีเอ่ออะไรทำไมเสียงมันเหมือนมีเสียงเปิดประตูวะเนี่ยเราไม่ได้คิดเองนะเว้ยอ่า edit เหมือนเดิมนะครับป้ายเหมือนเดิมอะไรเหมือนเดิมใช่ไหมรอง หนูเอาลุงไปด้วยได้ปะมีลุงแล้วอุ่นใจเรารออยู่นี่จนกว่ามันจะนี่ไหมได้ศูนย์แน่เลยอะ โอ้สองสองสอง เกือบละ โอ้โห อันนี้คืออะไรอะต้อนรับกันเลยเหรออยากอยากไปอยู่หรอกนะแต่ <laughs> อยากลองอะอยากลองอะเดี๋ยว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 ได้ลอง smoking นะครับเหมือนเดิมนะครับตอนนี้เดินไปเดินมาน่าจะอาการร้อนนะโด ต้องดูทางเท้าด้วยนะมันไม่มีอะไรจริงหรอป้าน่ะ ลุงทำไมทำกันอย่างนี้อะคะหนูรู้สึกสิ้นหวังว่าหนูหนูจะไม่เล่นแล้วหนูจะวิ่งเข้าหาคอนเทนต์อย่างเดียวละ หนูจะไม่เล่นละหนูจะ โห แม่ช่องระบายอากาศนี่ ต้องมีอะไรที่มันช่างทาสีในนั้นหรอ <laughs> เฮ้ยมันฟังไม่ขึ้นเลยนะเว้ย no smoke เหมือนเดิม no smoke เหมือนเดิมนะทุกคนมีอะไรอ่ะ อ่าอ่า อ่า โอเคชอบป้าบ ไม่มีแน่นอนนะลุง ว้าว แหมไม่เหงาเหมือนกันนะเนี่ยมีลุงเดินเป็นเพื่อนเนี่ยเนี่ยเขาแบบเห็นเราประสาทหลอนกินตายนะคุยคนเดียว เมื่อไหร่ฉันจะเล่นจบวะเนี่ยฉันฉันศูนย์เลยเลยฉันฉันแบบว่าความสังเกตมันไม่ดีขนาดนั้นเลยเหรอภาษาจีนเอ้ยภาษาภาษาหนังสือหรืออะไรอะไรที่มันฉันพลาดไปเกิดอะไรขึ้น หรือว่ามันมีกิมมิกวะคิดเองก็เปล่าเนี่ยรู้สึกเหมือนคิดเองตลอดเลยอะ แต่แต่เวลาเราคิดเองเนี่ยมันมันก็จะมีสัญญาณเล็กๆที่บอกว่า เฮ้ย แม่มอันนี้เนี่ยมันมันต้องมีแน่ๆล่ะ เช่นท่อเฮ้ยมันจะไม่มีอะไรจริงๆเนอะรอไหม อ่ะไม่มีอะไรก็ไม่มีอะไรวะไปต่อไปครับทางเท้าเหมือนเดิม อันนี้แค่เป็นเกมแบบเลเวลง่ายๆเนี่ยทำไมถึงมันยากขนาดนี้เนี่ย ลุง หนูเหนื่อย อุ้ย เลิฟ คุณผู้หญิงครับ เออ ไม่ไปหรอก หน้าเจแกก็ควรจะเป็นมิตรพอแล้วพี่แกอ๋อประตูน่าจะแง้มใช่ไหมแต่ว่าเรามองไม่เห็นแน่เลยว่ะเหมือนเดิมอ้าวเหมือนเดิมนะ อ่า เฮ้ยเราเล่นมาตั้งนานนะเว้ยเราเราต้องผ่านได้แล้วดิใช่ไหมล่ะเอาไงดีวะ ปกติอะ แน่ใจนะ แน่ใจนะว่าปกติอะรู้สึกมันไม่ปกติเลย เห็นไหมมันไม่ปกติ เอาล่ะค่ะคือจบกลับไปแล้วกับเกมที่เราได้เล่นกันไปซึ่งขอบอกเลยว่าต้นฉบับทำมาดีมากตัวเบอร์ ซึ่งสเมลล่าก็รู้สึกปลาบปลื้มปิติกับเกมของต้นฉบับที่เขาลองเอามาลงตลาดใน Roblox ของเรากันนะครับซึ่งบอกเลยว่ามันเป็นเกมที่รู้สึกว่า แอบหัวร้อนนิดนึงนะครับเป็นเกมที่ official ที่เอามาลงในตลาด Roblox เนี่ยมันเป็นแบบว่าอะไรที่แบบว่าล้ำเลิศนะเพราะว่าใครๆก็ชอบเล่น Roblox เนาะ <laughs> ช่วงนี้การตลาด Roblox มาแรงนะแรงหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ที่รู้ๆว่าเกมช่วงยุคเบิกๆนี่ก็เหมือนตายตายลงจริงๆเนาะเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้นะคะก็ขอบคุณแล้วก็ขอตัวลากันไปก่อนนะนี่ด้วยนะครับขอบคุณครับพี่